ปิวปิวแล้ว พาไป แล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว ฝนตก สวัสดีพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนจะพามาหมกหมอหน่อไม้พี่น้องใส่ตับไก่ค่ะอันนี้ตับไก่เนาะ เอาไปขั่วกันค่ะ ขั่วใส่อัน ขั่วใส่พริกแกงเนาะพี่น้องเนาะ เหยาะน้ำนิดนึงค่ะคั่วให้สุก ประมาณนึงก่อนเนาะค่ะเนาะ ตับไก่ค่ะพี่น้องตับไก่สดเด้อค่ะนี่เด้อส่วนสิหาได้เด้อพี่น้องนี่ขั่วขั่วลงไป ขั่วใส่เครื่องหอมๆนี่ค่ะตะไคร้ ใบมะกรูดพริก คั่วก่อนคั่วก่อนเนาะ ขั่วมันหอมๆพี่น้องค่ะ ค่ะ พอไก่เราสุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เอาหน่อไม้ลงไปเลยกับใบยะนางค่ะพี่น้อง สูตรและสไตล์สาวเดือนแซ่บแน่นอนค่ะ หมูสามชั้นบ่ต้องตับไก่นี่จ้ะแนวแซ่บเบ้ยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเอามาแกงร่วมกัน คั่วปรุงรสตามใจปากเลยจ้ะใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า สามอย่างจะแซ่บชูรส สาวเดือนหมกใส่ใบกระแยงค่ะพี่น้องค่ะใบกระแยงโอ้จะแซ่บเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าพี่น้อง พอตั้งกล้องปุ๊บฝนคือตกหั่น <laughs> สาวเดือนมีข้าวเหนียวกับอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ข้าแต่บอก อัน สาวเดือนหมก หมกหน่อไม้ใส่ตับไก่พี่น้องกินกับแหนมนี่ค่ะ <laughs> กระเทียมป่า กระเทียมป่ามาแล้วพี่น้องจ๋ามีแหนมด้วยนะคะ มาค่ะพี่น้องเฝ้ากิน ฝนไล่ดัง เขาคือติดมือเถอะเนาะบัดไปเล่นดินมาแม่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ ซุปหน่อไม้แซ่บๆเก็บกระเทียมป่ามาพี่น้องอันนี้ข่อยหมกไว้ตั้งเมื่อวานนี้พี่น้องหมกหน่อไม้ก่อน มาเด้อจ้ะ อืม อืม แกมกระเทียมป่า อืม ใครเอาโทรศัพท์ถ่ายพี่น้อง คาดว่าฝนจะตกจริงๆด้วย สีอาจจะบ่งามเด้อ ฟ้าครึ้ม อืม ตับไก่พี่น้องว่ะอืม ขออภัยพี่น้อง เมื่อเล่นดินเนาะ อืม ตับไก่ตับไก่ อืม ครับ น้ำจากผักเนาะ <laughs> คนถามว่า รสชาติกระเทียมปลาแบบก็กินผักแป้นมาจ้ะ นี่ล่ะ รสชาติคือผักแป้นอืม แต่ว่า กินแล้วล่ะเป็นกระเทียมค่ะ มีดอกแล้ว มีดอกด้วย อืม แซ่บเข้ากันนะ กระเทียมก็หมก หมกหน่อไม้ กับแหนม มาพี่น้อง ฝนตกลิ้นหน่อยๆ อืม ครับ น้ำผัก กำลังกินแซ่บเลยจ้ะ แล้วสิไปคั่นส้มผัก สู่กิน หมกหน่อไม้ข่อยใส่อันผักกระแยงค่ะ ใส่บักเขือบักแข้งพร้อม มาเลยพี่น้อง บรรยากาศบ่หนาวหรอกค่ะ แต่ว่ามันลม ก็เลยใส่เสื้อไว้เนาะเดี๋ยวไม่สบาย อืม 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 สาวเดือนเจ็บปากแล้วจ้ะ จวดบ่ได้ <laughs> อืม ปากเป็นแผลพี่น้อง ก็เริ่มมา พักผ่อนหน่อย ไปโลดค่ะ เมื่อยร่างกายเมื่อยไม่เป็นจังซี่ อืมฝนตก อืม อืม กินแล้วล่ะ ฝนตก <laughs> อืมตกเลยค่ะอืม ฝนไล่ดัก ดีกว่าเอากล้องโทรศัพท์ออก ตกยังไม่แรง กินได้ อืม มันทางกินจ้ะหน้าซัมเมอร์ หน้าร้อนหน้านี้มันผักกินบ่อึดบ่อยากค่ะ อืม ต้นใหญ่ๆเลย อืมมาแล้วจ้ะ ฉลองถาดใหม่นำข่อยพี่น้อง <laughs> สั่งถาดมาเฮ็ดวิดีโอคักๆเลยข่อย มาแล้วจ้ะ <laughs> อืม อืม แซ่บจนลืมแหนม อืม คาดว่า หิมะจะตกบนภูเขาค่ะอืมตกแฮงแล้ว บ่อิ่มจ้อย อืม อืม สู้ตาย อยากได้บรรยากาศเนาะ มันบ่หนาวปานใดดอกจ้ะ ลม ลมแล้วฝนตก อืม ตับไก่ หอมหอมค่ะ หอมผักกะแยง มันเป็นแก้มกระเทียมป่ามันบ้ายแซ่บ คุณฮอดบ้านเฮาอืม เครื่องส้มตำแซ่บเป็นยังพี่น้อง กระเทียมป่า แซ่บเฮ็ดได้ทุกเมนูเลยค่ะ อืม แต่ว่า กินแล้วกลิ่นไม่ติดตัวเลยค่ะ อืม กินแล้วสิบ่ติดตัวเฮายามเฮากิน กินปาก อืม มาแล้วฝน <laughs> ฟ้าครึ้มมาแล้วพี่น้อง <laughs> ไปทำไมจ้า <laughs> อืม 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 น้องแซ่บๆผลน่ะ อืม ปอกปอกปอกแปกแปก อืม อืมผมนะค่ะ ตายแล้ว ตายแล้วค่ะ <laughs> ปิวปิวแล้วผม พาค่ะ ไปแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว ฝนตก <laughs> ไปแล้วจ้า